สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องอยากรู้ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานสำหรับมือใหม่หัดพับนะคะ และก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเอาเส้นสั้นไว้ทางด้านซ้ายนะคะ เส้นยาว เอ่อ เป็นนอนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นสั้น แล้วก็เส้นยาว เส้นยาวจะใช้เพียงสองเส้นนะคะ อ่า แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ ดึง ดึงนะคะ อ่า ต่อมา ใช้เส้นสั้น ต่อไปก็จะเหลือเส้นสั้นทั้งหมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็สอดแบบนี้ สอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง อ่า ดึงเส้น จะดึงยากนิดนึง เพราะว่าริบบิ้นมันสั้นนะคะ อ่า เอามือช่วยดันนิดนึง อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จัดก่อน ข้างบนจะเป็นสอง ข้างล่างก็เอกข้างบนจะเป็นสี่เส้น ข้างล่างก็จะเป็นสี่เส้นนั่นเองนะคะ ทำแบบนี้จนครบทั้งสี่เส้นนะคะ โอเคค่ะ ถึงเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้มัน เอ่อ กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ดึงให้เรียบร้อย แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากรรไกรตัดปลายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่เท่ากันนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ การเชื่อมกันแบบนี้นะคะ ทำตามภาพได้เลย เชื่อมกันแบบนี้ สอดตามแนวเก็บแล้วทำให้กระชับนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด ริบบิ้นนะคะ อ่าทำให้กระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ แล้วเราก็จะเอากรรไกรตัดทิ้งทันทีนะคะ สังเกตได้ว่าจะเหลือด้านอย่างละสี่เส้นนะคะ เราก็ทาบลงไปทีละเส้นแบบนี้นะคะ ทาบลงแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะได้สอดง่ายขึ้นนะคะ อ่า โอเคค่ะ ก็จะเป็นก้นตะกร้าแล้ว เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ อ่า เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ สอดตามแนวนะคะ ให้เรียบร้อยครบทั้งสี่ด้าน หรือสี่เส้นนั่นเองนะคะ อ่า โอเคค่ะ สอดครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะนับเส้นที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วใช้กรรไกรตัดทิ้งเลยนะคะ อ่า หมายเหตุนิดนึงนะคะ ถ้าใครตัดผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ต้องระวังให้ดีให้เหลือเส้นด้านในที่ ให้ ให้เหลือหนึ่งเส้นด้านในนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นสอดนะคะ แบบนี้นะคะ ให้คาบเส้น ริบบิ้น อีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้คาบกลางเลย ถ้าสอดเข้าไม่ได้ก็ให้ใช้ ไม้จิ้มฟัน หรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ อ่า ให้เป็นร่องนำทาง ให้เป็นรูนำทางอย่างนี้ค่ะ อ่า อย่างนี้ เขาก็จะเก็บไป ก็จะไม่เห็นรอยตัดเรานั่นเองนะคะ ทำทุกเส้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากับเส้น เส้นขอบ หนึ่งเส้นนั่นเอง อ่า โอเคค่ะ เราก็ได้ตะกร้าเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดทรงสักนิด โอเค ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ หลังจากที่เก็บปลายไว้ด้านก้นของตะกร้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมอุปกรณ์ตกแต่งดังนี้นะคะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆ โอเคค่ะ สำหรับริบบิ้นลายน่ารักน่ารักก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องอยากรู้ Channel ด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะนำผลงานและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับ diy Ribbon มาฝากท่านผู้ชมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ